ถ้าทุกคนพร้อม เริ่ม Battle
และนี่ก็คือคู่ชิงอันดับที่สามในการเลือกลูกทีมของมาสเตอร์ซันและมาสเตอร์ Tony ครับ
มึงว่าใครชนะวะ
ไม่รู้วะยากเลยไอ้เหี้ย
ถึงแม้ว่าจะไม่มีสิทธิ์เลือกลูกทีมเป็นคนแรกหรือคนที่สองแต่เขาก็ยังมีสิทธิ์เลือกเป็นคนที่สามให้ลุ้นกันครับ
ทักทายทักทาย test test
ไม่อยากมีใครจะต้องเลือกเป็นอันดับสุดท้ายแน่ เพราะนั่นคือเขาจะไม่ได้เลือกครับ และฮีโร่ที่ทั้งคู่เลือกใช้ก็จะเป็น Florentino
บวกเลยเป้าบวกเลยเป้า
เอาละครับมาสเตอร์ซันเริ่มปล่อย skill โดนมาสเตอร์ Tony บ้างแล้ว
อ่า
เฮ้ยสวยอยู่ว่ะ
มันมาว่ะเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
และมาสเตอร์ Tony ก็ค่อยๆเข้ามาจู่โจมมาสเตอร์ซันครับแล้วก็แถม skill ให้อีกหนึ่งดอกครับ
เฮ้ยได้ได้
ไอ้
และจังหวะนี้ครับมาสเตอร์ Tony ก็อาศัยจังหวะที่ดีกว่าเข้าโจมตีมาสเตอร์ซันแล้วก็สามารถเก็บ kill แรกไปได้ครับ
เฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
แย่ละ
มาสเตอร์ซันหลังจากที่เสีย kill ไปก็พยายามที่จะทวงคืนครับเดินหน้าเข้ามาหามาสเตอร์ Tony หวังจะเก็บ kill แต่มาสเตอร์ Tony ก็จังหวะดีกว่าอีกแล้วครับปล่อย skill ใส่มาสเตอร์ซันมาสเตอร์ซันจะแก้ไขด้วยการกด ulti ครับแต่มาสเตอร์ Tony ก็กด ulti เหมือนกันครับแล้วก็ซัดกันละครับตอนนี้ มาสเตอร์ Tony โจมตีมาสเตอร์ซันแบบไม่หยุดแล้วก็เก็บ kill ไปอีกหนึ่ง kill
ทำไมมันเดินยากจังวะ
ไอ้ที่เงียบๆไม่ใช่อะไรนะตั้งใจเล่นอยู่
และมาสเตอร์ซันโดน kill แบบนี้ก็เปิดโอกาสให้มาสเตอร์ Tony จัดการป้อมได้ง่ายๆเลยครับทีนี้
ตายแล้วมิสเตอร์ซันกู <laughs> จะแพ้ทุกคนไม่ได้นะ
ขอซ่อมฟาร์มแป๊บ
และมาสเตอร์ซันก็กลับมาอีกครั้งครับครั้งนี้กะว่าจะต้องจัดการกับมาสเตอร์ Tony ให้ได้ มาสเตอร์ Tony ก็ยังแม่นเหมือนเดิมครับ ปล่อย skill ใส่มาสเตอร์ซันและเข้ามาฟันแบบต่อเนื่องครับ แล้วก็สามารถเก็บ kill มาสเตอร์ซันไปได้อีกหนึ่ง kill ครับ
ขอขอฆ่าตัวหนึ่งดิขอฆ่าตัวหนึ่งดิ
เฮ้ย
และมาสเตอร์ Tony ก็ไม่ยอมครับมาสเตอร์ซันจะมาขอฆ่ากันง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ครับ
โอ้เงินห่าง
แล้วก็เจอแล้วครับมาสเตอร์ Tony พุ่งเข้ามาแทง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 แบบไม่เลี้ยงครับ แล้วก็จัดการเก็บ kill ไปได้อีกตามเคยครับ
สี่ศูนย์ว่ะ
แตกแตก
แล้วก็รอ creep เข้าตีป้อมจนป้อมแตกไปแล้วครับตอนนี้
เอาละครับเรารู้แล้วว่าใครกินบวย
รอด้วย
มาสเตอร์ซันถึงแม้ว่าจะเสียป้อมไปแล้วแต่ก็ยังสู้ต่อครับพยายามดัน creep ขึ้นไปหวังจะตีป้อมคืน แต่มาสเตอร์ Tony ก็ยังกันไว้ได้อยู่ครับ มาสเตอร์ซันต้องรีบชิงแล้วครับจังหวะนี้เพราะทางฝั่งของมาสเตอร์ Tony ได้เปรียบมากครับ และสุดท้ายก็ไม่ทันครับมาสเตอร์ซันโดนเก็บไปอีกหนึ่ง kill ครับจังหวะนี้
พี่ซันเด้อ ยอมเถอะพี่เอ้ยอย่าสู้ต่อเลย
แหมมาสเตอร์หมูหวานมีบอกให้ยอมแพ้ด้วยครับ แต่มาสเตอร์ซันก็ไม่ยอมครับ ดื้อด้านสู้ทนต่อครับ
ปอมกูโน่มาดิเข้ามา
เฮ้ย
และมาสเตอร์ Tony เห็นว่ามาสเตอร์ซันเข้ามาก็ไม่สนใจป้อมแล้วครับกะจะมาเก็บมาสเตอร์ซันให้ได้ ตีกันไปตีกันมามาสเตอร์ซันต้องถอยอีกแล้วครับ และเมื่อมาสเตอร์ซันถอยแบบนี้ก็ถึงเวลาจัดการกับบ้านแล้วครับ แล้วก็เป็นมาสเตอร์ Tony ครับที่สามารถเอาชนะไปได้ในเกมนี้
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแมตช์ชิงที่ สาม นะคะ ในศึกของการแข่งขันกันเพื่อมีสิทธิ์ในการเลือกลูกทีมนะคะ และผลการแข่งขันนะคะ ผู้ชนะได้แก่มาสเตอร์ Tony
ครับผมครับครับขอบคุณครับ
ไปคุยกับมาสเตอร์ดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้างนะคะ ขออนุญาตถามมาสเตอร์หมูหวานดีกว่าค่ะ
หลังจากที่ผมดูเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
ทั้งคู่เลยก็กลับไปเล่นฟอร์เรนเยอะๆนะครับ อย่าไปเล่นฟอร์เรนให้ใครดูนะครับ
อืม
อายเขาเล่นอย่างนี้
เห็นแล้วคันตา
วิ
เออ คันหูคันแบบทุกทั้ง
นี่ขนาดชนะมา
คันทั้งตัวเลยอยากอยากไปเล่นแทนนะครับ
อยากให้เล่นแทนอ่ะ
อ๋อสองคนรู้สึกเหมือนกัน อยากเล่นแทน ถ้าอย่างนั้นถามมาสเตอร์ซันค่ะ
ก็รู้สึกเสียใจเล็กน้อยถึงปานกลางครับ
เสียใจแค่เล็กน้อยถึงปานกลางเองเหรอคะ
ใช่ครับแต่อย่าพึ่งครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นครับทุกครั้งที่จะได้แชมป์เนี่ยสายล่างส่วนใหญ่ไต่ขึ้นมาได้แชมป์ตลอด
อ๋อมาสเตอร์ Tony คะเป็นยังไงบ้างคะเกมเมื่อสักครู่
ก็ผลสกอร์มันก็ ชี้ชัดแล้วครับว่าใครเหนือกว่าใครครับ
โอ้โห
ผลออกมาตามที่คาดเลยนะครับผมก็คิวเขาไปห้าต่อศูนย์นะครับเพราะว่าเขาดีแค่ skill ปากอะครับส่วนเรื่อง skill play เขาก็ยังงั้นๆนะครับผม
ไม่สนใจครับคือผมยิ่งชอบซะอีกว่าเขาไม่เลือกทีมที่เหลือมาให้ผมอะไรเงี้ย ผมจะยิ่งมีแรงปั้นให้เขาเห็นค่า